อยากจะเพิ่ม element อะไรครับ ก็ สามารถ เข้าไปเลือกได้อะอยากจะเพิ่มกู่เจิ้งนะครับ เสียงฝนนะ อยากได้เสียงฝนเพิ่ม เราสามารถเอามือป้องหูได้เลย ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ใครที่เออนอนตะแคงเนี่ยก็สามารถนอนลงไปได้เลยนะครับ ใครที่กำลังหาหูฟังใส่นอนอยู่นะครับ ไปเจอตัวหนึ่งน่าสนใจมากๆ ก็เอาไว้ใส่พวกกันเสียงรอบข้างกันเสียงกรนหรือว่าใครที่ชอบนอนฟังเพลงนอนฟังพอดแคสต์หรือจะฟังไว้น้อยฟังเสียงธรรมชาติอันนี้ก็เหมาะมากๆนะครับ กับเจ้า Soundcore Sleep A ยี่สิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็บอกเลยว่า Design for Sleep นะครับ แล้วก็ใส่ได้สบายด้วยนะครับ ใส่นอนอะไรเงี้ยไม่น่ามีปัญหาใส่นอนพลิกนอนตะแคงได้ ซึ่งจะดีจริงอย่างที่เขาว่าไหมนะครับ เดี๋ยวไปลองกันให้ดูรีวิวกันให้ดูในคลิปนี้เลยครับ อ่ะเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าแบรนด์ Soundcore ก็จะมีหูฟังออกใหม่มาเยอะมากๆเป็น Pro Series ของเขา ซึ่งหูฟังนอนหลับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ของเขาด้วย แต่ว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปพูดถึงพวกหูฟัง noise cancelling ที่เออไว้ใช้เดินทางใช้ขึ้นเครื่องเสียงดีๆกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมมองว่าเออใครเป็นสายสุขภาพมีปัญหาเรื่องการนอนเนี่ย ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆครับ เพราะว่าหูฟังใส่นอนจริงๆก็แทบจะไม่ค่อยมีใครกล้าทำออกมาเนอะก่อนหน้านี้ก็จะมีแบรนด์อย่าง Bose เขาทำออกมาถึง สอง รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นใส่นอนแต่ว่าไม่สามารถต่อบลูทูธได้ก็จะมีแค่เสียงที่ทาง Bose เนี่ยเลือกมาให้ฟังเท่านั้นนะครับ แต่ตัว A ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถต่อบลูทูธได้ ซึ่งตอนนอนเราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าเราอยากจะฟังอะไรตอนนอนเอามากล่อมนอน ให้มันหลับง่ายขึ้นหลับเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็มีสโลแกนเลยนะครับ fall asleep faster แล้วก็ sleep longer นี่หลับเร็วขึ้นหลับนานขึ้น ก็สำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับ หูฟังใส่นอนก็ราคาไม่แพงด้วย อยู่แค่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเท่านั้นครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูที่ดีไซน์กันเลยนะครับ อันนี้แกะกล่องมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวเคสเนี่ยก็จะมาแบบทรงกลมแบบนี้เลยนะครับ ดูเรียบๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ด้านหลังก็จะมี ที่ชาร์จ ยู เอส บี ซี แล้วก็ปุ่ม pairing อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะสำหรับการใช้งานนะครับ เปิดออกมาเป็นการสไลด์นะครับปึ๊บ สไลด์ออกมาแบบนี้ได้เลย จับดูสไลด์เปิดปิดนะครับ กระชับแน่นดีนะครับ อันนี้ตัวหูฟังนะครับ ถือว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างเล็กมากๆนะครับ หนักข้างละประมาณ สาม กรัมเท่านั้นนะครับ จับดูคือแบบเออมันมีซิลิโคนทั้งตัวเลยนะครับ อันนิ่มนิ่มมากๆนะครับ หยิบมาให้ดูอีกตัวนะครับ เออ ดูดีตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กด้วย ติดกันแบบนี้ได้เลย อ่ะจุกเนี่ยเขาให้มาทั้งหมด เจ็ด ไซส์นะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ Ear Wings ให้มา สอง ไซส์สำรองนะครับ เปลี่ยนให้ตามใจชอบตามสะดวกตามที่เราใส่แล้วมันเออรู้สึกว่าซีลเสียงได้ดี อ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม รู้สึกว่าเสียงข้างนอกเนี่ยหายไปพอสมควรเลยนะครับ ก็จะสามารถกันเสียงแบบ passive ได้ ตัวนี้ไม่มี Active Noise Cancelling นะครับ ก็มันจะซีลเสียงเนี่ยรอบๆหูเราเลยนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ ซึ่งมันเล็กมากๆ เราสามารถเอามือป้องหูได้เลย ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ใครที่เออนอนตะแคงเนี่ยก็สามารถนอนลงไปได้เลยนะครับ เนี่ยแนบได้เลย ไม่รู้สึกเจ็บหูด้วยนะครับ <laughs> เจ็บมันไม่เจ็บ ก็เดี๋ยวมาดูสเปคของตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Sleep Mode นะ ไม่ใช่ Bluetooth Mode ถ้า Bluetooth Mode เนี่ยต่อ Bluetooth ด้วยแบตจะใช้ได้น้อยลงอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็สามารถชาร์จเพิ่มจากเคสได้อีก แปดสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ถือว่าเออให้แบตมาใส่ได้ทั้งคืนไม่มีปัญหาครับ สำหรับการใช้งานเจ้าหูฟังตัวนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีหลากหลายโหมดนะครับ โหมดแรกก็คือโหมดบลูทูธก็คือเราสามารถใช้งานเหมือนกับหูฟัง True Wireless ทั่วไปเลยนะครับ ก็ Connect Bluetooth กับมือถือได้เลย แล้วก็เราสามารถเปิดเสียงอะไรก็ได้ที่เราอยากเล่นนะครับ ส่วนโหมดถัดมานะครับ Sleep Mode ก็จะเป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ซึ่ง Sleep Mode เนี่ยไม่จำเป็นต้อง Connect กับมือถือนะครับ เราสามารถใช้ที่ตัวหูฟัง แล้วก็กด play เสียงในหูฟังได้เลยนะครับ แต่ต้องเป็นเสียงที่เราโหลดมาในหูฟังแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีเสียงต่างๆนานาให้เลือกในนี้เลยนะครับ เข้าไปที่ Audio Library ตรงนี้ ก็จะเป็นเสียงพวก White Noise ต่างๆ เสียงธรรมชาติ เสียงน้ำตก เสียงอาบนงอาบน้ำนะครับ เราสามารถปรับจูนได้ด้วยนะครับ ว่าแบบเออเราอยากได้ความเข้มข้นขนาดไหนนะครับ อยากได้มิติความกว้างของเสียงประมาณไหนเลือกได้เลยนะครับ brightness ก็คืออยากได้ความสว่างหรือว่าอยากได้ความหนักแน่นขนาดไหนก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ อยากจะเพิ่ม element อะไรครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกได้อะอยากจะเพิ่มกู่เจิ้งนะครับ ไม่อยากได้เสียงฟองน้ำก็ตัดทิ้งได้เออเสียงฝนนะอยากได้เสียงฝนเพิ่ม ถือว่าโอเคนะอ่าอันนี้เราสามารถเลือกเสียงได้นะครับ แต่ว่าเสียงที่จะมา preload ในหูฟังนะครับ แนะนำให้เลือกที่ white noise ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ดูรูปเอาก็ได้ว่ามันเป็นเสียงอะไร อย่างเช่นตรงนี้อ่าเป็นรูปก้อนเมฆก็เสียงฝนนะครับ เสียงคีย์บอร์ดนะครับอ่ะอีกอันนึงก็เอาป่าแล้วกันอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีทั้งหมด สาม เสียงผสมกันเลยได้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากจะได้เสียงฝนดังเบาขนาดไหนนะครับถ้าใครอยากได้คีย์บอร์ดดังๆ ก็ ดันขึ้นมาได้เลย นะครับ เสียงฝนบางๆ นี่ประมาณนี้เอาเลือกที่เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะครับ พอเลือกที่เราชอบเสร็จอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็กดนี่ครับ transfer ได้เลย ซึ่งในหูฟังเนี่ยสามารถเซฟได้ สี่ เสียงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเซฟไว้เต็มแล้วนะครับ ก็อาจจะต้อง manage ใหม่นะครับ ว่าเอาเสียงไหนออก ส่วนเสียงอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน เสียงน้ำไหลนะครับ เสียง meditation ก็มีนะครับ มีเสียงเปียโนด้วย ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับที่น่าสนใจเลยก็คือตัวนี้มี Sleep Report ด้วยนะครับ สามารถตรวจจับการนอนหลับได้เลยนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับเราใส่สมาร์ทวอทช์นอนเนี่ยแหละครับ มันก็จะตรวจจับ state การนอนของเราดูตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เมื่อคืนนะครับ นอนไปแล้ว หก ชั่วโมง มันก็จะบอก sleep score ของเราด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ คุณภาพการนอนของเราเป็นยังไง นอนไปกี่นาที นอนกี่ชั่วโมงนะครับ บอก state ได้เลยนะครับว่าเออเรานอน deep sleep เท่าไหร่นะครับ light sleep เท่าไหร่ ตื่นมาเท่าไหร่นะครับ ที่น่าสนใจเลยก็คือจะมี sleep movement ตรงนี้ด้วยนะครับ กลิ้งไป ยี่สิบ ครั้ง นอนฝั่งซ้าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นอนฝั่งขวา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ back sleep ก็คือหลับท่ามาตรฐานแล้วครับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ส่วนต่างๆนะครับในเรื่องของ setting การตั้งค่าก็ตัวนี้สามารถตั้งค่า sleep timer ได้ด้วยนะครับ ถ้าเรานอนหลับประมาณ สอง ชั่วโมงก็ตั้งให้มันดับได้ หรือว่าให้มันตั้งแบบ auto stop ก็ได้นะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับ Find Device นะครับ ใครที่เป็นคนทำหายไปบ่อยนะครับ กด Find Device ได้เลยปึ๊บ แยกข้างได้เลยข้างซ้ายข้างขวานะครับ ข้างขวาปึ๊บ นอกจากนั้นมีอะไรอีกบ้างนะครับ สามารถปรับ อี คิว ได้ด้วย มี preset ให้ด้วยนะครับ หรือจะ custom ก็ได้ ปรับเสียงเบสขึ้นเยอะๆ อะไรอย่างนี้แล้วแต่คนจะปรับคนชอบเลยนะครับ แต่จริงๆตัวนี้ก็ driver ตัวเล็กครับ มันก็เสียงไม่ได้อลังการหวือหวามากเท่าไหร่นะครับ ก็ขอสรุปเลยนะครับสำหรับเจ้า Soundcore Sleep A ยี่สิบ ตัวนี้ถือว่าเป็นหูฟังใส่นอนที่น่าสนใจที่สุดในชั่วโมงนี้แล้วนะครับด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยเออสามารถต่อบลูทูธได้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนด้วยนะครับโดยเฉพาะเสียงรบกวนรอบข้างหรือว่าใครที่เป็นคนชอบนอนฟังเสียงต่างๆเวลานอนเนี่ยเอาไว้กล่อมเนี่ยอันนี้ก็ดีมากๆนะครับแนะนำว่าเอออย่าไปใส่หูฟังพวก True Wireless นอนเพราะว่ามันเวลามันทับหูเนี่ยมันจะค่อนข้างเจ็บพอสมควรนะตัวนี้ไม่เจ็บเลยนะครับตัวแบนมากๆนะครับเราก็มองว่าเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับน่าจะเป็น gadget ที่ ช่วยให้คุณหลับได้ดีขึ้นหลับได้สบายขึ้นแถมหลับได้ลึกขึ้นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อก็คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ราคาประมาณ สามสี่ พันนะครับ ลองหาโค้ดดูก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ gadget กระจุกกระจิกสายสุขภาพนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel เราด้วยนะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ